ครับ
ลูกใหญ่นี้เลยครับ
ถ้าเก็บชาขึ้นหนึ่งยอดสองใบครับ เก็บตรงนี้ครับ
อ๋อครับไหนถือหน่อยถือหน่อย
นี่คือการเก็บชาครับ
และชาต้นสูงขนาดนี้เหรอ
หนึ่งยอดสองใบ
ใหญ่กว่านี้ก็มีครับ
อ๋อ ไร่ชาก็มี
ครับ แต่ส่วนมากจะตัดแต่งกิ่งหมดแล้วครับตัดให้เหลือประมาณเมตรกว่านะฮะ
อืม
อันนี้ถ้าเราเก็บเป็นเมี่ยงเราเก็บลักษณะอย่างนี้ครับยาวๆอย่างนี้ครับ
อ๋อ
เก็บเป็นเมี่ยง
คือถ้าเอาเป็นชาเอาใบใบยอดยอดสามใบสามแต่เมี่ยงคือใบอย่างนี้
ครับ ครับหนึ่งยอดสามเป็นอย่างนี้ครับ
อืม
ถ้าเมี่ยงเก็บยาวอย่างนี้แหละครับ มันจะต่างกันตรงเนี้ย
อืม
ทำชาทำอยู่ มันอยู่ที่กระบวนการผลิตต่างกันนะชาเขียวกับ ชาดำนะครับ
อืมแล้วก็ใบเบี้ยงต่าง
แล้วชื่อต้นมันคือชื่อต้น
ต้นเมี่ยงนะครับ ครับครับ ไม่ได้เก็บยอดชาของเราเก็บจันทร์คารสองวัน ครับ
นี่เหมือนมันมีลูกด้วยครับ
มีครับมีครับ
คุณลุงคะเก็บได้ทุก
ขยายพันธุ์กันเพาะเมล็ดอะครับ
คุณลุงคะ
ลูกมันก็อ๋อเอามาเพาะ
เก็บได้ทุกอาทิตย์เลยเหรอคะ
ลูกเป็น สามเหลี่ยม
เก็บได้ทุกอาทิตย์ก็คือทุกจันทร์อังคารเออ คือระยะเวลา
คือคือ
ที่มันเก็บได้ทุกวันเหรอครับแล้วเก็บ
ในการแตกยอดอ่อน
ความจริงมันเก็บได้ทุกวันอะครับสิบห้าวันจะได้เก็บครั้งหนึ่งยอดอย่างเนี้ยครับ ชาเขียวครับ
อ๋อ ชาเขียวกล่องแดง ชาขาวชาแดงกล่องเขียว
ชาเขียวความเช้า
แต่กล่องมันไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ คนนี้ขายในงานเนี่ย ถ่ายคลิป มีบัง มันต้องมีเคล็ดลับในการชงยังไงพี่
คือลวกก่อนครับ ลวกชา
คุณลุงบอก
ลวกก่อนหนึ่งหนึ่งหนึ่งครั้ง
ชาเขียวต่างกันคืออยู่ที่กระบวนการผลิตครับ
คิดว่า อ๋อ
ชาชาเขียวนี่ คั่วก่อน นวด
นี่
อันนี้นวดก่อนคั่วครับ
ชา ชาไม้ครับ
อืม
ชามิ่งชาอับสัน อับอับ
อัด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 สามครับ
อับสัน